สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำแกงพะโล้ใส่หมูสามชั้นทานกันค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายแถมอร่อยด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมกันในวันนี้เลยนะคะ อันดับแรกก็จะมีเป็นไข่ไก่ค่ะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นพระเอกของ แกงพะโล้ในวันนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นผักชีค่ะ เอาไว้โรยหน้าตอนที่ทำไข่พะโล้ของเราเสร็จเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ กระเทียมค่ะ พริกไทยค่ะ ผงพะโล้ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกงพะโล้ของเราในวันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอบเชย ป่วยกั๊กค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ ใครจะใส่เป็นกะนอก็ได้นะคะ เอาตามที่สะดวกเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำปลาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงเราก็จะใช้ของที่หาซื้อได้ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเอามาปรับใช้กันได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซีอิ๊วดำค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไข่ไก่ของเราลงไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมดสิบฟองค่ะ พอล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปใส่ในหม้อค่ะ เตรียมต้มได้เลยค่ะ พอใส่ไข่ลงไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเปล่าให้ท่วมไข่เลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ เราจะต้มไฟอ่อนนะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ ในระหว่างที่รอไข่เราสุก เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมเครื่องที่เราจะไปทำอาหารกันเลยนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นผักชีไว้เลยค่ะ ตรงรากตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตำนะคะ หั่นผักชีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนของผักชีหั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นหมูสามชั้นค่ะหมูสามชั้นถ้าใครไม่ชอบกินหนังก็สามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะบ้านนี้ไม่ชอบกินหนังค่ะก็เลยตัดทิ้งค่ะแล้วเราก็จะหั่น เดี๋ยวเราก็จะหั่นหมูให้ชิ้นใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของหมูวันนี้เราซื้อมาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีมันสักเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าได้หมูมาแล้วมันเยอะๆ
จะดีมากเลยค่ะ
แต่ว่าไข่พะโล้วันนี้ไม่เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักนะคะถ้าใครกำลังดูคลิปนี้ก็ขออภัยกับคนที่กำลังลดน้ำหนักด้วยนะคะ
แต่ว่านานๆทำกินทีทำเถอะค่ะทุกคนค่ะ
โอเคค่ะในส่วนของหมูสามชั้นก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะนำไปพักไว้ก่อนเลยค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาตำสามเกลอกันเลยค่ะใส่พริกไทยลงไปค่ะแล้วก็ทำการตำให้พริกไทยของเรา ละเอียดให้ได้ที่ก่อนค่ะ พอพริกไทยละเอียดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอารากผักชีกับกระเทียมลงไปใส่ได้เลยค่ะแล้วก็จะทำการตำให้ละเอียดเลยค่ะ พอตำสามเกลอของเราละเอียดจนได้ที่เดี๋ยวเราก็จะเอาพักไว้ก่อนค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูไข่ของเราเลยค่ะ ไข่ของเราก็ต้มผ่านไปสิบนาทีแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดแก๊สค่ะแล้วก็เอาฝาปิดไว้แบบนี้อีกสิบนาทีค่ะ ผ่านไปสิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ไก่ของเรามาน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำการรอให้ไข่ของเราเย็นตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ทำการเคาะให้เปลือกไข่ของเราแตกให้หมดแบบนี้เลยค่ะแล้วก็แช่น้ำไว้เวลาปอกของเราเวลาปอกไข่จะได้ง่ายค่ะ
เดี๋ยวขอเวลาไปปอกไข่กันแป๊บนึงนะคะ
เสร็จแล้วค่ะไข่ไก่ของเราเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ซีอิ๊วดำแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะให้ไข่ของเราดูน่าทานนั่นเองค่ะเวลาเอาไปใส่กับน้ำซุปของแกงพะโล้ค่ะ โอเคค่ะไข่ของเราก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำการผัดเครื่องแกงกันเลยค่ะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันใส่ลงไปตามด้วยสามเกลือที่เราตำไว้ค่ะ แล้วก็จะใส่อบเชยลงไปค่ะตามด้วยป่วยกั๊กค่ะอันนี้เราก็จะผัดให้ทุกอย่างหอมจนได้ที่เลยนะคะ เราจะใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะเวลาผัดก็จะได้ สุกหอม ได้ที่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พอผัดมาได้สักพักเดี๋ยวเราก็จะเอาผงพะโล้ลงไปใส่ได้เลยค่ะอันนี้เราก็จะทำการผัดให้ผงพะโล้ของเราหอมเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ผัดสักนิดนึงค่ะน้ำตาลปี๊บไม่ละลายไม่เป็นไรค่ะแล้วเราก็จะเอาหมูสามชั้นของเราลงไปใส่ได้เลยค่ะพอใส่แบบนี้ทำให้ เครื่องที่เราผัดไว้ไม่ไหม้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการผัดแบบนี้ให้หมูของเราสุกสักนิดนึงค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำการปรุงค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ อันนี้ก็กะกะเอาเลยนะคะ ปรุงไปก่อนรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปชิมตอนที่เราเพิ่มน้ำลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยรสดีหมูค่ะ ใครไม่ใส่รสดีหมูจะใส่เป็นคนอแทนก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ โอเคค่ะ ผัดได้แค่นี้แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ วันนี้ก็จะใส่ไปเป็นสามแก้วค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับแกงพะโล้ของเราดูน่าทานนั่นเองค่ะ ใส่ไปแล้วรอบนึงค่ะ สียังไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราก็จะทำการเพิ่มไปอีกจนกว่าเราจะพอใจค่ะ กับสีที่เราต้องการค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ สีเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราตุ๋นไปสีเขาจะออกเข้มกว่านี้ค่ะ พอน้ำพะโล้ของเราต้มไปได้สักพัก เขาก็จะมีฟองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องช้อนออกนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำซุปของเรา ดูน่าทานค่ะ เราจะทำการตุ๋นหมูก่อนนะคะ สามสิบ นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้หมูของเรานุ่มนั่นเองค่ะ พอได้ สามสิบ นาทีแล้วให้ชิมรสชาติค่ะ รสชาติให้มีความหวานนำเค็มตามนะคะ ถ้ารสชาติยังไม่ได้ก็เติม รสชาติที่เราต้องการเพิ่มลงไปได้เลยค่ะ เมื่อกี้ชิมไปแล้วรสชาติยังไม่หวานแล้วก็ยังไม่เค็มค่ะ ก็จะเพิ่มน้ำตาลกับเกลือลงไปค่ะ พอเพิ่มลงไปแล้วเราก็จะทำการชิมค่ะ ชิมรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอา ไข่ที่เราเตรียมไว้ลงไปใส่ได้เลยค่ะ ไข่ของเราเวลาใส่ซีอิ๊วดำไปคลุกแบบนี้ค่ะ เจอเห็นไหมคะว่าเขาจะมีสีที่สวยเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำการตุ๋นไปประมาณอีกสักสิบนาทีค่ะ ผ่านไปสิบนาทีแล้วค่ะ พะโล้ของเราก็ค่อนข้างที่จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอาผักชีลงไปโรยหน้าค่ะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้ อยากให้เพื่อนๆได้มาชิมค่ะ รสชาติคือแบบอร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ เราจะไม่ทำหวานเกินไปค่ะ เราก็จะมีความหอมของเครื่องพะโล้ค่ะ เมนูนี้ถ้าใครไม่เคยทำลองไปทำให้คนที่บ้านทานดูนะคะ รับรองว่าคนที่บ้านต้องมีเบิ้ลข้าวแน่นอนเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็แชร์ไปให้คนที่เรารักดูเลยค่ะ จะได้ทำอาหารอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ทาน สำหรับวันนี้ก่อนจะขอตัวลาฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาลงคลิปทำอาหารอร่อยๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดค่ะ และที่สำคัญเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้เติบโตไปในข้างหน้าค่ะ และเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ ว่าอยากให้ทำเมนูอะไรมาให้ดู สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ